สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ เดี๋ยวจะสอนเรื่อง ETF ก่อนนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะกลับไปสอน Forex ต่อนะครับ เกี่ยวกับสูตร Aroon วิธีใช้ง่ายๆ แต่ตอนนี้จะให้ดู หลายท่านที่ไม่รู้ว่าซื้อ ETF ยังไงนะครับผม UHERO ตัวใหม่ที่เพิ่งมาเป็นตัว ETF ต่างประเทศตัวแรกของประเทศไทยที่เป็นในรูปแบบ thematic ของบริษัทเกมกับ e-sport ที่รวม บริษัทเกมกับ e-sport ไว้ใน กองทุนรวม ETF ตัวนี้นะครับ จะเป็น Global X Package ของตัวนี้เป็น Global X Gaming และ e-sport ของฝรั่งนะครับ ซึ่งเป็นที่ popular มากในต่างประเทศ ก็คือ UHERO ใน ชื่อของไทยเราก็คือ UHERO หรือ United Hero ETF นะครับ ตอนนี้ตลาดเซ็ตยังไม่เปิดนะของไทย แต่ผมสอนไว้คร่าวๆว่า เอ๊ะ วิธีทำยังไงในการที่จะซื้อหุ้นหรือกองทุนรวม ของไทยก็ไปเปิดบัญชีกับธนาคารนะครับ จะใช้กสิกรก็จะเป็น K-Cyber หรือจะใช้แอป Streaming ก็ได้ เขาก็จะให้ username กับ password เรามาล็อกอินในแอปนะครับผม อันนี้เป็นแอป Streaming นะครับ เราสร้าง list ไว้เลย อันนี้เป็น ETF ทั้งหมด 12 ตัวของไทยที่มีอยู่ เราก็ต้องเข้าไปศึกษาว่า เอ๊ะ เราอยากจะลงทุนกับ ETF ตัวไหนนะครับ นี่เป็นกองทุนรวม ETF ที่สามารถซื้อ เป็นกองทุนรวมที่สามารถซื้อบนตลาดหุ้นได้เลย แล้วเขาเรียกว่า ETF นะครับ อย่าง UHERO นะครับ เรากด ขวามือจะมีสีน้ำเงิน more MORE นะครับผมกด more แล้วจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมา มันจะมี volume high low close average average buy open one 52 week high ที่เราต้องการคือ iNAV นะครับ iNAV ตัวนี้จะเป็นแบบ real time iNAV เนี่ยก็คือ net asset value ที่เหมือนกับว่าถ้าเข้าใจเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือราคาประเมินที่เขาประเมินมาแล้วว่า ราคาที่ควรจะซื้อนะครับ ไม่ควรซื้อสูงกว่าราคานี้นะครับ iNAV ของ UHERO ตอนนี้คือ 9.89 เพราะนั้นถ้าคุณจะซื้อหรือตั้งซื้อไว้เนี่ย ไม่ควรซื้อสูงกว่า 9.89 ซื้อต่ำกว่า NAV ได้ หรือว่าซื้อราคาเท่ากับ NAV ได้ แต่อย่าซื้อสูงกว่า NAV นะครับผม อันนี้คือการซื้อ ETF ETF ทุกตัวจะมี NAV บอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Energy ก็จะมี NAV บอก iNAV 6.2 ก็อย่าซื้อสูงกว่า 6.28 นะครับผม ถ้าตั้งซื้อก็ตั้งต่ำกว่า ราคา NAV จะดีมากนะครับ ทุกตัวจะมีบอกหมดนะ นี่จะมี NAV บอกหมด เพียงแต่เราต้องกด Hide กับ More ตรงนี้ กด More เพื่อที่จะขยายเห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะดู NAV นะครับ โอเคก็น่าจะเข้าใจได้นะ 10.76 อันนี้จะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเองว่า เอ๊ะเราอยากลงทุนกับ ETF ตัวไหนนะครับ แต่ถ้าแนะนำเลยตอนนี้ก็ที่ตัวที่เพิ่งมาใหม่เลยก็คือ UHERO เพราะว่าเป็นโอกาสที่ได้ลงทุนกับบริษัทของฝรั่งที่บริษัทรวมบริษัทเกมทั่วโลกอะไม่ว่าจะเป็น Ubisoft EA Sports Microsoft และอื่นๆอีกเนี่ยเยอะแยะไปหมด Activision อยู่ในนี้หมดนะครับ อยู่ในแพ็กเกจนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า Global X Gaming เนี่ยมีบริษัทอะไรบ้างนะครับ ก็คือ UHERO นี่แหละ เดี๋ยวจะให้ดูไส้ในของมันว่ามีบริษัทอะไรบ้าง ถ้าคุณซื้อกองทุนนี้ คุณได้ลงทุนกับบริษัทอะไรบ้างนะครับETF นะครับ คือกองทุนรวมที่สามารถซื้อในตลาดหุ้นได้เลยนะมันก็จะมีหุ้นหลายตัวอยู่ในนั้น เหมือนกับคุณซื้อทั้งตลาดนะครับ ก็คือเหมือนกับ buy the whole market นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ส่วนวิธีการซื้อ UHERO หรือว่าวิธีการซื้อ ETF นะครับผม เราไปที่ buy sell make sure ว่าเป็นตัวที่เราต้องการจะซื้อ จำนวน unit ที่เราต้องการซื้อนะครับ เช่น 10,000 unit นะครับ จะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ อย่างที่เราดู NAV ไว้ เขาแนะนำที่9ไม่ให้สูงกว่า 9.8 แล้วก็ดูสิ 9.5 อาจจะตั้งที่ 9.5 หรือว่า ตั้งที่ 9.7 ไปเลยอะไรแบบนี้ หรือว่าตั้งที่ 9.8 นะครับ แล้วก็ใส่ PIN ของเราเข้าไป ถ้าใส่ PIN เข้าไปแล้วกด buy มันก็จะขึ้นมาว่า เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็จะขึ้นมาสมมุติถ้า 10,000 unit ซื้อที่ราคา 9.8 ก็จะเป็นเงิน 98,000 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ ดูได้ว่าเราอยากซื้อที่กี่ unit นะครับ แล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถลอง นำไปศึกษาดูได้ฝึกเพิ่มเติมให้ชำนาญนะครับผมที่สำคัญเลยคือเราต้องรู้ราคา NAV นะครับว่าไม่ควรซื้อสูงกว่าราคานี้นะครับ ก็ตามนี้พอเรากด buy confirm อะไรมันก็จะตั้ง order buy ให้เรานะครับ ในราคาที่เราต้องการจะซื้อแต่ของไทยเนี่ย มันตัดในทุกๆวัน เพราะนั้นคุณต้องมาเข้ามาเช็คเลยว่า ออเดอร์มันตัดไปหรือยังนะครับ ของไทยรู้สึกว่าตัดตลอด ทุกวันเราต้องได้ตั้งทุกวันอ่ะมันจะ cancel the end of the day มัน cancel เพราะฉะนั้นโผล่มาอีกวันหนึ่งแล้วก็ถ้ามันยังไม่ได้ซื้อให้เราก็ต้องมาตั้งใหม่ อันนี้คือตลาดหุ้นไทยมีเป็นวิธีแบบนี้ แต่ถ้าของต่างประเทศเราตั้งไว้เราก็เดือนหนึ่งมันถึงจะตัดนะครับ แต่ถ้าของไทยก็คือตัดเป็นวันไปเลย ถ้าราคานี้เราตั้งไว้ เราซื้อไม่ได้ซื้อในวันนี้เราต้องมาตั้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้คือตลาดของไทยนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เราสามารถ search ใน Google ว่า Global X Gaming ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น Global X Gaming แบบนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะ ก็ คือ Hero เหมือนกันของฝรั่งแต่ว่าของไทยจะเป็น U Hero นะครับ อันนี้ของอเมริกาเขาจะเรียกว่า Hero แต่ของออสเตรเลียก็จะมีอีกตัวแพ็กเกจเดียวกัน แต่จะเรียกว่าเกม GAME จะเป็นของออสเตรเลียนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามีบริษัทอะไรบ้าง อย่าง NAV ของต่างประเทศเขาอยู่ที่ 25 เหรียญนะครับ per unit ราคา NAV ก็คือไม่ควรซื้อสูงกว่า 25 เหรียญนั่นเองนะครับ แต่เราจะดูว่ามีบริษัทอะไรบ้างเนาะ นี่ Top Holding เราต้องไปที่ Full Holding เพื่อที่จะ ดูบริษัททั้งหมดนะครับ หรือว่า See All ก็ได้ Show All มีทั้ง Square Enix Capcom CD Projekt บริษัทที่เกี่ยวกับเกม e-sport ทั้งหมดไม่ว่า Take-Two Interactive หรือว่า Rockstar นั่นเองนะครับ Take-Two Activision Nintendo EA Electronic นะครับ Ubisoft Konami นะอยู่ในนี้หมดนะครับผม เกี่ยวกับบริษัทเกมหรือว่าอะไรเกมเกี่ยวกับ ทุกอย่างอะเกี่ยวกับเกม and e-sport ก็จะอยู่ในนี้นะครับFull Holding นี่เป็นชื่อ <coughs> รวมบริษัททั้งหมดก็อยู่ในนี้ มี Roblox ด้วยนะครับ Konami ก็คือรวมหมดเลยไว้ในนี้หมดแล้ว ก็นี่คือแพ็กเกจเดียวกับ UHERO ของไทยที่ตะกี้เพิ่งอธิบายไป ถ้าคุณซื้อแพ็กเกจนั้นมันมีบริษัทอะไรอยู่ในนั้นบ้าง คุณลงทุนกับบริษัทอะไรบ้างนะครับผม ก็มี list ตามนี้ สามารถ search ใน Google ได้เลยว่า Global X Gaming ETF เนี่ยมันมีบริษัทอะไรบ้าง ก็เข้ามาดูตามนี้ได้เลย ก็แค่กดเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีบอก price performance holding and characteristic ก็ ที่เราต้องการดูก็คือ holding holding ก็คือบริษัทที่ETF ตัวเนี้ย hold อยู่มีบริษัทอะไรบ้างนะครับ ก็ลองเอาไปศึกษาดูถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ไทยปกติเลย นะครับ เหมือนที่สอนตะกี้นี่เลยมีแอปล็อกอินเข้าไป ไปสมัครกับธนาคารก่อน ได้ล็อกอินมาเอาไปล็อกอินในแอปนะครับผมแอปสตรีมมิ่งก็ได้หรือแอปของธนาคารก็ได้ แล้วก็ไป หา UHERO แล้วก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ตามที่สอนตะกี้นี้ก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูForex เราต่อนะครับ สูตร Aroon ของเรานะครับ ที่อัปเดตปัจจุบันเลยณตอนนี้ก็คือจาก EP 252 ขึ้นมานะครับ 252 253 ควรดูให้ครบก่อน แนะนำว่า 252 กับ EP 253 เนี่ย ควรดูให้ครบก่อนเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าอัปเดตสูตรมาแล้วเป็นยังไง แต่ถ้าต้องการเข้าใจ ทั้งหมดเลยเนี่ย ก็ดูตั้งแต่ EP 246 ขึ้นมานะครับ จนถึงปัจจุบัน แนะนำว่าดูให้ครบก่อนแล้วค่อยลงมือเทรดนะดูให้ครบเพื่อจะได้มีความเข้าใจก่อนนะครับ ย้ำเรื่องสูตรก่อน ตอนนี้ผมเอา MACD ออกไปเพื่อที่จะได้ไม่งงเนาะ จะได้ดูแค่ Aroon คุณจะใช้ MACD ด้วยเหมือนเดิมก็ได้ หรือจะใช้แค่ Aroon ก็ได้ แต่แนะนำว่าควรจะมี MACD ด้วย แต่ผมเอาออกไปเพื่อที่จะ หลายท่านจะได้เข้าใจว่า Aroon ใช้ยังไงนะครับ สูตรตามนี้นะครับ สีต้องตรงนะ เป็นแดงน้ำเงิน Aroon 9 แดงน้ำเงิน Aroon 24 แดงน้ำเงิน Aroon 47 แดง น้ำเงินนะครับ ถ้าไม่ทันสามารถแคปหน้าจอได้นะครับ อย่างที่บอกเลยว่า Aroon 9 นะครับ ข้างบนตัวนี้คือ Aroon 9 ตัวนี้คือ Aroon 24 ตัวนี้คือ Aroon 47 ทั้ง 3 ตัวต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เช่นAroon 9 ตัวนี้น้ำเงินอยู่บนแดงคือ sell นะครับ Aroon 24 น้ำเงินอยู่บนแดงคือ sell ส่วน Aroon 27 น้ำเงินอยู่ใต้แดงคือ buy ก็คือไม่เทรดนะ เราจะเทรดเฉพาะคู่ที่ทั้ง 3 ตัวไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ มาไล่ดู list ของเรา กับ Market Watch ขวามือว่าคู่ไหนที่มีความเคลื่อนไหวสูง เช่น ตอนนี้ EUR NZD เนี่ยมันลบ60 เราลองเข้าไปดูที่มันเคลื่อนไหวสูงที่สุด แล้วก็ดูก่อน เป็น sell sell buy ก็คือไม่ควรเทรดนั่นเอง ก็ยังไม่ต้องเข้าออเดอร์นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะบอกกันว่าเราอัปเดต list เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่คือ list ล่าสุดที่เราอัปเดตเพิ่มเข้ามาก็จะมี USD CAD เพิ่มเข้ามา EUR GBP เพิ่มเข้ามา AUD NZD เพิ่มเข้ามานะครับ GBP CHF EUR CHF AUD JPY NZD JPY เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้คือ list ทั้งหมดนะ ค่อยๆดูหรือว่าจดออกมาเอานะครับ แคปหน้าจอเอาได้นะถ้าไม่ทัน ตอนนี้วิธีการดู Aroon ง่ายๆเลยก็คือเนี่ยเราดู Market Watch อย่างตอนนี้ EUR CHF เนี่ยลบ98 เคลื่อนไหวสูงมาก เพราะนั้นเราเข้าไปดูก่อน สิ่งที่เราดูคือเราดู Market Watch ว่าคู่ไหนเคลื่อนไหวสูงมากอย่างเนี้ยเป็น sell หมดเลย sell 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 แบบนี้ นะครับ แล้วบวกกับเป็นแท่งสีเขียวเนี่ย แต่ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยให้มันสูงขึ้นไปสัก 45 องศา ค่อยกด sell แบบแล้วต้องเป็นแท่งสีเขียวถึงจะกด sell แบบนั้นจะดีมากนะครับ ที่อาจจะกดไว้ก่อนสักนิดหนึ่งสัก3ไม้ลองดู แต่แบบเนี้ยจุด sell มันก็ต่ำเกินไป ถ้า รอให้เป็นแท่งสีเขียวแล้วรอสูงขึ้นไปนิดนึงเนี่ยก็ค่อยกด sell ก็จะดีมาก แต่ถ้าเป็น buy ก็ต้องเป็นแท่งสีส้มลงต่ำลงมานิดนึงแล้วกด buy ก็จะดีมาก เราจะดูตามเนี้ยคู่ที่มันเคลื่อนไหวสูงสูงก่อนนะครับ หรือจะไล่ดูไปทีละคู่ก็ได้ใน list ของเราก็เข้าไปดู อันนี้ก็เป็น sell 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 เหมือนกันนะครับ อย่างเนี้ยเป็นแท่งสีเขียวขึ้นมาหน่อยเนาะ เราก็อาจจะ กด sell ไปเข้าไปสัก5ไม้ นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแท่งสูงกว่านี้ก็อาจจะเปิดสัก10ไม้ ก็แล้วแต่เราในการหมายถึงเปิดไม้เยอะเยอะกว่าเดิม ก็อาจจะแล้วแต่เราในการเปิดออเดอร์นะ GBP CAD นะครับ เป็น sell buy buy ก็ยังไม่ควรเข้า แต่ถ้าที่เข้าไว้แล้วก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะ จุด buy ตรงนี้อาจจะสูงเกินไปนะ ถ้าจะรอให้ดีก็คือรอให้เป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วกด buy ก็จะสวยกว่า ก็จะสวยสวยขึ้นนะครับผม เพราะผมเข้า buy ไว้ตอนที่มันเป็น buy เหมือนกันทั้ง3อันเนาะ ตอนนี้ก็แค่รอตลาด ว่า เอ๊ะ มันจะเด้งกลับไปไหมนะครับ ก็ไล่ดูทีละคู่แบบนี้แหละว่าคู่ไหนที่มันเข้าเป้าเรา เราก็เข้าเทรดได้เลย เนี่ยมัน ใช้การง่ายๆแบบนี้เลย ให้ทั้ง3ตัวมันไปในทิศทางเดียวกัน ไล่ไปดูทีละคู่ อย่างนี้เป็น buy sell sell ก็คือยังไม่เทรด ก็คือยังไม่สนใจ ก็ปล่อยไปก่อน แต่ถ้าเรา sell ไว้ก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นไร ก็รอมันมาปิดกำไรได้นะครับผม ก็คืออยู่ไม่ไกลก็เห็นจากภาพได้เลยนะ แล้วจุดเปิด sell สวยด้วยก็คือเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแล้วกด sell แบบเนี้ย โอกาสทำกำไรมันก็จะง่ายขึ้น เราไล่ดูไปทีละคู่แบบนี้แหละ sell sell buy ไม่เอาก็คือออกเลย มาดู GBP AUD เป็น sell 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 แบบนี้นะครับ สิ่งที่รอคืออะไร รอเป็นแท่งสีเขียวสูงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งค่อยกด sell ก็จะสวยมากๆนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคที่บอกไว้ว่าจุดเปิดอาจจะต้องดูนิดนึงว่าให้มันสวย แต่จังหวะเข้าได้ไหมเข้าได้เป็น sell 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 รู้แล้วว่ามีแรงลงสูงนะครับ เพราะนั้นรอกราฟนิดนึงแล้วก็กดเข้าไป sell ได้ Buy sell sell ก็ไม่เอาเนอะตัวนี้เป็นน้ำเงินอยู่ใต้แดงเป็น buy น้ำเงินอยู่บนแดงเป็น sell เพราะนั้นเป็น buy sell sell เราไม่เทรดก็ออกไป มันแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพตลาดอะบางช่วงเวลาบางสภาพตลาดเนี่ยเข้าไปเนี่ยเทรดได้หลายคู่เลยอย่างเช่นตรงนี้เป็น sell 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 EUR AUD สิ่งที่รอคืออะไรก็รอเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปสูงอีกหน่อยแล้วค่อยกด sell นะครับ แต่ถ้าอยากกด sell เลยตอนนี้ก็สามารถทำได้เพราะมันอยู่บนเหนือแท่งเทียนสีเขียวก็กดไปก่อนสัก5ไม้นะครับ แต่โอกาสทางกำไรถ้าคุณรอนะครับ ถ้าคุณรอให้มันแท่งสีเขียวสูงขึ้นไปหน่อยแล้วกด sell โอกาสทำกำไรก็จะดีขึ้นไวขึ้นแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะ มันง่ายๆมากๆ แค่กดเข้ามาดู list แล้วก็ดูว่า มันไปในทิศทางเดียวกันไหม ถ้าไม่ใช่ในทิศทางเดียวกันก็ยังไม่ต้องเทรด อย่างนี้เป็น sell buy sell แบบเนี้ย ก็ยังไม่ต้องเทรด ก็คือรอไปก่อน ถ้าทั้ง 3 ตัวอยู่ในทิศทางเดียวกันค่อยเทรดนะครับ อันนี้ weekend มี gap ห่างมากนะครับ weekend ที่ผ่านมาเกิด gap สำหรับ EURCAD วิธีทำก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น buy buy sell ก็จะยังไม่เทรดเนาะ ไล่ดูไปทีละคู่แบบนี้แหละ หรือจะดู Market Watch ขวามือด้วยว่าคู่ไหนที่มีความเคลื่อนไหวสูงแล้วก็เข้าไปดูนะครับ ทำ list ไว้แล้วไล่ดูแต่ละคู่ มีเวลามานั่งวางแผนเทรดแบบนี้ ตรงตัวนี้เป็น sell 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 หมดเลย แต่ว่าเป็นแท่งสีส้ม สำหรับ sell เนี่ย ถ้าเป็นแท่งสีส้มผมไม่แนะนำให้เข้าเท่าไหร่ อยากให้รอเป็นแท่งสีเขียวแล้วก็ค่อยกดเข้า sell สวยๆไปนะครับ อาจจะต้องใจเย็นรอแท่งเทียนนิดนึงเนาะ sell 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 นะครับ อันนี้คือวิธีง่ายๆที่ผมใช้แล้วก็นำมาแชร์กันว่าใช้สูตรนี้เป็นสูตร Aroon ของ needThai สูตร Aroon ของเราเองนะครับ แล้วก็วิธีใช้ตามนี้เข้ามาดูตามนี้ แล้วก็กดเข้าออเดอร์ตามนี้เลยนะครับ ตามที่บอกนี่เลย ตัวนี้เป็น buy buy sell ก็ออกไปไม่เอานะครับ เลือกเฉพาะ คู่ที่ Aroon ไปในทิศทางเดียวกันทั้ง 3 ตัวนะครับ Aroon 3 ตัวของเราต้องไปในทิศทางเดียวกัน 9 24 47 เนี่ยต้องไปในทิศทางเดียวกัน sell buy sell buy sell แบบนี้ก็ไม่เอา เพราะฉะนั้น เวลาดู Aroon ดูดีๆด้วยนะว่าน้ำเงินอยู่บนแดงหรือน้ำเงินอยู่ใต้แดงนะครับ น้ำเงินอยู่บนแดงคือ sell น้ำเงินอยู่ใต้แดงคือ buy อย่างตรงนี้เป็น sell buy sell เพราะฉะนั้นไม่เอานะครับ ต้องอยู่ไปในทิศทางเดียวกันทั้ง 3 ตัวเนาะ EURCHF เราเข้าไปตะกี้นี้นะครับ sell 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 เนาะ เราเพิ่งเข้าไปตะกี้นี้นะครับ ก็ปล่อยมันวิ่งไป AUD JPY เป็น buy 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 นะครับ ตัวนี้น่าจะ buy ได้ ถ้าจะให้ดีก็รอให้เป็นแท่งสีส้มลงมาสวยๆสักก่อน ค่อยเข้า buy เนาะ แต่ตอนนี้ก็อาจจะเข้าไปไว้สัก 3 ไม้ แต่จังหวะจริงๆ ไม่ควรรีบเข้านะ ควรจะรอ ลงมาเป็นแท่งสีส้มสวยๆ แล้วค่อยเข้า buy นะครับ แต่แบบนี้มันก็เข้าได้ แต่มันก็ต้องรอหน่อย คือต้องเผื่อ margin แต่ถ้าคุณอยากจะปิดออเดอร์เร็วๆทำกำไรเร็วอาจจะต้อง รอมันเป็นแท่งสีส้มลงมานิดนึง หรือตั้ง buy limit เอาไว้ที่ราคาสักประมาณตรงเนี้ย 82.435 อะไรประมาณนี้ อาจจะตั้ง buy limit ไว้ หรืออาจจะรอแล้วค่อยมากดเข้าเองก็ได้นะครับ ก็ไล่ดูทีละคู่แบบนี้เลย คู่ไหนที่ Aroon ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันทั้ง 3 ตัว คู่ไหนไม่เข้าพวกเราก็จะยังไม่เทรด อย่างนี้ก็เป็น buy sell sell ก็อย่าเพิ่งเทรดนะครับ ก็ปล่อยไปก่อน เท่านี้เองนี่คือวิธีการใช้แล้วก็วิเคราะห์การดู Aroon มีเวลาก่อนเทรดนะครับ มานั่งวางแผนเทรดดูทีละคู่แบบเนี้ยแบบที่ผมทำนี่แหละ แล้วค่อย กดเข้าออเดอร์ พิจารณาที่จะเข้าออเดอร์นะครับ เปิดออเดอร์แล้วก็ปล่อยมันวิ่งไปรักษา margin level เอานะ ก็ไล่ไปดูทีละคู่คู่ไหนไม่เข้าพวกก็ยังไม่เทรดเท่านั้นเองไม่มีอะไร ก็ลองไป นำไปฝึกดูศึกษาดูนะครับผม มีแค่นี้เลยสูตรให้ไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ สูตร Aroon ของเรานะครับของ needThai เทคนิคตามวิธีใช้สูตรตาม needThai ของเราก็คือตามนี้นะครับ วิธีใช้ก็ตามที่สอนเลย ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งไม่เข้าพวกตัดออกไปเลยปุ๊บหาคู่อื่นที่มันสามารถเทรดได้ก็คือ Aroon ไปในทางเดียวกันทั้ง 3 ตัว ค่อยเข้าเทรด หาจังหวะเทรดเข้าในกราฟรอจังหวะเข้าสวยๆ เท่านั้นเองก็สามารถที่จะทำกำไรได้ สบายๆง่ายๆแล้วลองนำไปฝึกดูให้เกิดความชำนาญก่อนแล้วค่อยลงเงินจริงนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ